สวัสดีค่ะ วันนี้มางาน The Way to be Executive วันนี้มินได้ mindset ที่ดีมาก แล้วก็ได้รู้วิธีการทำเงินที่จะ passive แล้วก็ไปเชิญชวนนักธุรกิจยังไง และที่สำคัญคือมินได้เจอกับนักธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จ เราจะเก็บเงินยังไงจาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินที่มีทั่วโลกยังไงค่ะเหมือนเราได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งดีๆเลย ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรู้วันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ทำให้เรา มั่นใจในเส้นทางที่เราตัดสินใจเดิน มาสู่ pr nine นะคะ ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ดีๆ จากผู้นำที่สำเร็จแล้ว มาแนะนำเราชี้ช่องทาง ทางลัดสู่ความสำเร็จนะคะทำให้รู้สึกมีความมั่นใจ และก็จะนำพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ
มีการพัฒนาชีวิตได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รู้วิธีการทำงานกับคนที่เขาสำเร็จแล้ว โดยการเขาวางแผนและแบบแผนไว้ให้เราแล้ว แค่เราเดินตามเราก็สำเร็จค่ะ
ทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวสินค้าของบริษัทมากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเป็นผู้กล้าที่จะ ไปแนะนำกับเพื่อนหรือว่ากับ ทีมของเรา
รู้สึกว่ามีความมั่นใจมากค่ะ แล้วเชื่อมั่นเปลี่ยน mindset ของเราให้ดีค่ะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าบริษัท pr nine ของเรา มีความที่แบบว่ามั่นคงมั่นคงจริงๆค่ะ มั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์เราสามารถออกไปเชิญชวนหรือว่าไปทำให้อ่าทีมงานเรามีความมั่นใจยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามางานวันนี้ ทำให้ลักกี้รู้สึกมีพลังแล้วก็รู้สึกเลยค่ะว่า คุ้มค่ามากจากเป็นคนที่บอกเลยว่าไม่มีความเชื่อในเรื่องของธุรกิจเครือข่ายแล้ว เพราะเราเคยผ่านการทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้วไม่สำเร็จ แต่วันนี้รู้สึกเลยว่าความเชื่อและเป้าหมาย มันเกิดขึ้นแบบ ง่ายๆ แค่เรารู้สึกเปิดใจตัวเองก่อน
มีความประทับใจอย่างมากเลยนะครับ ก็คือขอบคุณอาจารย์เสริมวิทย์ที่มาช่วยให้ความรู้และสร้างความมั่นใจในตัวของบริษัท แล้วก็อาจารย์สุภเลิกที่มาช่วยแนะนำในเรื่องของเครือข่ายธุรกิจ วิธีการทำงานที่สามารถทำให้เราไปสู่เป้าหมายของ การมีรายได้ที่ ตอบโจทย์เราในชีวิตเราได้เลยว่ามันมีรายได้หลักล้านหลักแสนยังไง ซึ่งมีผู้นำหลาย ๆ ท่านที่ประสบความสำเร็จมาเป็นตัวอย่างให้เราดู